สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องขิงอิคิบิวตี้กันอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูจะมาสอนวิธีการทาลิปสไตล์ขิงอิคิบิวตี้กันนะคะ อุปกรณ์ก็จะมี lip tint นะคะ เป็น lip tint เจลนะคะ แล้วก็จะเป็นลิป Baby Bright เบอร์ สิบสาม นะคะ สภาพก็จะแรดเน่ามากๆเลยนะคะ ก็มาดูกันเลยนะคะว่า เราจะทาอย่างไงนะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องหยิบ lip tint เจลมาก่อนนะคะ เราจะมาทาตรงข้างในปากนะคะ บริเวณตรงกลางปากนะคะ ดังคลิปเลยนะคะ แล้วก็เม้มปากนะคะ แล้วก็ใช้มือ นะคะ แนะนำให้ใช้นิ้วก้อยนะคะ ก็คือนิ้วที่เล็กที่สุดนะคะ เกลี่ยตั้งแต่ด้านในปากนะคะ แล้วค่อยๆ blend ออกมาด้านนอกนะคะ จะได้แบบละมุนละมุนสไตล์เกาหลีนะคะทุกคน แล้วก็จะเม้มนะคะ ต้องเม้มแรงๆนะคะ เพราะว่า lip tint มันค่อนข้างที่จะหนืดนะคะ แต่ว่าโชคดีนะคะ ที่ lip tint อันนี้มันเป็นลิปเจลนะคะ ก็เลยดีไปหน่อย แล้วก็ใช้ลิป Baby Bright เบอร์ สิบสาม นะคะ ทากลางปากแบบที่ใช้ lip tint เจลเลยนะคะ เพื่อที่ว่าจะเป็นการ drop สี lip tint นะคะ เพื่อไม่ให้มันแบบ เพื่อไม่ให้มันแดงเกินไปนะคะ แล้วก็เม้มแล้วก็เกลี่ยแบบเดิมเลยนะคะ ค่อยๆเกลี่ยนะคะ มันจะได้ละมุนเนาะ
Clouds shrouding us in moments unforgettable. You twist to fit the mold that I am in.
แล้วก็ใช้ lip tint เจลนะคะ ทาซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ คือแบบเดิมเลยก็คือเราจะทาซ้ำสองรอบนะคะ อ่ะ ทาตรงกลางปากแบบเดิมนะคะ แล้วก็เม้ม แล้วก็เกลี่ยเลยนะคะ แต่ว่ารอบที่สองเราจะไม่เน้นประนีประนอมนะคะ เราจะแบบทาแบบลวกๆเลยนะคะ ถ้ามันเลอะไปตรงขอบขอบปาก ขอบขอบปากวาซาน ประมาณแบบขอบขอบปากนะคะ ประมาณมุมปากนี้ แล้วก็เช็ดเช็ดออกนะคะ แล้วก็ใช้ลิป Baby Bright ทาแบบเดิมนะคะ เม้มเลยจ้า ถ้าสีของ lip tint มันยังแดงเกินไปเราสามารถเพิ่มลิป Baby Bright ก็คือทาเพิ่มได้นะคะ จนกว่า ปากของเราจะละมุนนะคะ ถ้าเสร็จสภาพปากก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ให้ดูใกล้ๆเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กริ๊ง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 จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากเรานะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย